กินไปไหมสำหรับมาคอมเมนต์มาบูลลี่มาว่าให้เขาเกิดความเสียหายเกิดความไม่สบายใจ โอ้พี่น้องคะล่าสุดนี้นะคะ ได้ไปเลื่อน Facebook เนาะได้ไปเห็นในคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปเรียวนั่นเองในช่วงเวลาที่คุณย่าก็คือคุณย่าลำดวนของน้องอายสกุณพรนะคะ ออกสเต็ปในการเต้นอ่าก็คือแบบเป็นการเต้นก็คือเป็นช่วงที่งานบวชของพระเอกดนก็คือตอนนี้ก็เป็นหลวงพี่ดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนี้ก็คือเพิ่นยังบวชอยู่ แล้วทีนี้อ่ะเป็นประเด็นกันคือแบบทุกวันนี้ก็ยังมีประเด็นนี้อยู่ แบบว่าแฟนคลับแต่ละคนแบบบางคนเขามาบางคนเขามาเกาแล้วพี่น้องเนาะบอกมาคอมเมนต์มากมายหลากหลายจริง ๆ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้แล้ว เรารู้สึกว่ามันช่วงนี้อ่ะมันควรจะหมดยุคการบูลลี่ไปแล้วนั่นเอง ควรจะหมดยุคการที่เราออกมาแบบว่าวิจารณ์คนอื่นได้แล้ว ถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็แค่เลื่อนผ่านแค่นั้นเองไม่มีอะไรยากไปเลย แต่ทำไมคุณถึงกลับมาคอมเมนต์กลับมาดูซ้ำๆแล้วก็บอกมาคอมเมนต์ในในคลิปคลิปนี้ ก็งงมากว่า คุณเป็นแฟนคลับตัวยงเหรอ เป็นแฟนคลับอะไรทำไม มาว่าให้เขาอย่างนี้ นั่นเองพี่น้องคะล่าสุดนี้นะคะ ทางอ่าเป็นทาง costume ของเสียงหกเนาะในท้ายคลิปน่ารักของคุณย่าได้ลงเป็นคุณย่าลำดวนของอาสกุณพรนะคะ ได้ลงถึงเรื่องราวอ่าในการเต้นรถแห่การอ่านแห่ไปนะพี่น้องคะก็คือคนดูตอนนี้ก็เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วทีนี้อ่ะมันก็เป็นประเด็นกับคอมคอมเมนต์หนึ่งก็คือ ได้ไปเจอแล้วคือแบบ มันมันไม่สมควรไหมที่จะมาคอมเมนต์แบบนี้ให้กับ อ่าให้กับเขา เออ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เลื่อนแค่นั้นเอง แล้วพี่น้องคะเราจะเปิดคลิปให้ดูนะคะสำหรับคลิปของคุณย่าที่เป็นประเด็นแบบ เออทำไมมาเต้นอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นแบบมันไม่ มันเป็นคลิปที่การเต้นทั่วไปเลย ไม่ได้แบบเต้นให้เสียหายไปเต้นให้มันแบบเบิงอนาจารไม่มีเลย เนี่ยพี่น้องอยากจะเปิดคลิปให้ดูมากๆเลยเนี่ย เป็นคลิปนี้เลยเนี่ย คือเต้นแบบน่ารักมาก แล้วมาคอมเมนต์คือแบบโอ้ยบ่อ่านบ่ได้หนังสือค่ะ พี่น้อง เบิงเนี่ย ก็เป็นเต้นที่แบบปกติไม่มีอะไรที่แบบว่า อ่า มีภาพเสียหายอะไรไม่มีเลย นี่เอง นี่พี่น้องคะเป็น อ่า เป็นคลิปนี้เลยเนาะ แต่ว่าขออนุญาตปิดเสียงไว้นั่นเองพี่น้องคะเดี๋ยวมันสิมีแบบอ่าอาจจะเป็นลิขสิทธิ์หรือจังใดยังดีเขามามันสิยากพี่น้องคะเนี่ย เป็นคลิปที่เต้นอย่างม่วนซืนกันทุกคนพี่น้อง เบิ่งติล่ะ อืม ไม่มีอะไรแบบว่ามาอย่างนั้นอย่างนี้ มีแต่คนเจ้าที่แหละที่อคติ เนี่ย ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือคือม่วนจอยกันทุกคนเลยนั่นเองเนาะ งานบุญควรจะได้บุญแต่คุณกลับมาคอมเมนต์แบบลบๆแบบนี้คืองงมาก แล้วทีนี้แฟนคลับแต่ละคนแบบ ส่วนมากน่ะ เพิ่นก็คือแบบโอ้ยเนี่ย คุณย่ามีความสุขมาก ตั้งแต่มาอยู่กับบอลตั้งแต่มาอยู่ในเสียงหกคือแบบ รู้สึกว่าสดใสขึ้นอย่างมากเนี่ยแฟนคลับแต่ละคนเนาะแล้วก็คุณย่าน่ารักมากเลยค่ะ คุณย่ามีความสุขจริงๆอ่าคือเต้นดีเทคุณย่าเนี่ยพี่น้องคะคอมเมนต์แฟนคลับแต่ละคนคอมเมนต์ออกมาได้ดีมาก รวมแม้กระทั่งบอสนกพงศกรก็ออกมาคอมเมนต์ในคลิปคลิปนี้เหมือนกันพี่น้อง เนี่ยค่ะ บอสนกพงศกรแสนปากดีนะคะ เป็น เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลย ออกมาคอมเมนต์ว่า โอ้ยยาลำดวนของแท้พร้อมกับรูปหัวใจนั่นเอง แล้วแฟนเขาก็มาคอมเมนต์ว่าเออนี่แหละยาลำดวนเต้นสุดยอดคืออายสุกุณาพรเลย เพิ่นว่าสุดยอดมากค่ะคุณย่าลำดวน ดีขนาดมวลขนาดยังมีความสุข ต้นฉบับอาอายน้อย แล้วคนกว่า คุณย่าดูมีความสุขมากเลย เนี่ย คอมเมนต์ร้อยทั้งร้อย พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคุณย่าลำดวน แบบดูมีความสุขมากๆเลยใน ทุกๆวันนี้นั่นเองเนี่ย ของแท้ค่ะมวลมวลคุณย่ามีความสุขยิ้มแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แฟนคลับบอก คุณย่าน่ารักมากค่ะ มีความสุขนำกันเด้อค่ะ อืม ส่วนมากก็คือ อ่านเพิ่นกับจีเซลคุณย่าลำดวนแล้วก็อ่าพูดว่าเนี่ยคุณย่าดูสดใสขึ้นเนาะเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้อ่าแฟนคลับแฟนเพลงก็ออกมาคอมเมนต์เยอะค่ะ ส่วนมากก็คือเป็นคอมเมนต์ในทางการแซวแล้วก็คอมเมนต์กันที่แบบว่าเออน่ารักจังคุณย่า แล้วทีนี้นะคะ คุณย่าอาอายก็คือเป็นแฟนเพจนะออกมาคอมเมนต์เหมือนกันนะ ออกมาบอกว่าเออจอยเอ้ยลงอีหยังเนาะแม่อยากอายประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะในเรื่องราวนี้ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์นี้ของแฟนคลับพูดถึงพลบอกว่ามื้อแรกที่พ่อจ๋าไปหายายก็คือตอนช่วงที่ไปหาวันแรกเนาะก็คือคุณยายบ่สดใสแบบนี้เลย แล้วตอนนี้คือคุณยายยิ้มเหมือนมีความสุข ทุกๆวันจวดเลยค่ะยาย คุณยาอืม นี่แหละพี่น้องคะในเรื่องเล่าแล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์ว่าเป็นคอมเมนต์ลบ เป็นคอมเมนต์ที่มาบูลลี่เขาเฮ็ดหยังบ่เบิ่งเจ้าของเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส คือจังเขาว่าหั่นแหละ อ่าถ้าคุณจะบูลลี่คนอื่นหรือว่าคนอื่นคุณควรดูตัวคุณเองก่อนว่าเป็นแบบไหนบ่เป็นว่าไปบูลลี่เขาเลยเจ้าของคือคือแบบสิ่งที่เขาไปเว้าอะสิ่งที่เจ้าของไปเว้าอะมันก็บ่สมควรมันก็บ่แม่นในเรื่องราวนี้นั่นเองเพราะว่าเนี่ยพี่น้องเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่าคนแฟนคลับนะคะตอบเยอะมากในคอมคอมเมนต์นี้แล้วคนกดโกรธกันเยอะมากแล้วทีนี้ตอนนี้คือทัวร์ลงแล้วค่ะทัวร์ทางเสียงวิหก เอฟ ซี เสียงหกทัวร์ทางย่าลำดวนอ่ะก็คือทัวร์ลงยายคนนี้เลยว่าอืม ปากเราคะที่พูดแบบนี้อ่ะพี่น้องคะคือ มันมีหลายคอมเมนต์มากสำหรับคอมเมนต์ลบแต่ขออนุญาตยกมาหนึ่งคอมเมนต์สำหรับที่อ่าเป็นประเด็นเนาะเนี่ยพี่น้องบอกว่าอึ้งเต้นว่าซั่นพี่น้องคะอึ้งเต้นเป็นจังใดจะเคยเห็นอยู่บ่เคยงงแล้วแฟนคลับแต่ละคนบอกเนี่ยปากเราคะได้พูดแบบนั้นจะพูดจะว่าอะไรคนอื่นน่ะหัดดูตัวเองบ้างนะคะกรุณาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะอีเทาเป็นจังไงคะพี่น้องคะแฟนคลับเออบวกหนึ่งค่ะว่าจะเม่นอยู่ความสุขของย่านานๆครั้งแต่นี่งานบวชควรจะได้บุญด้วยกันคุณไม่สมควรจะว่าย่าแบบนั้นเลยนิสัยนิสัยเสียมากบูลลี่คนอื่นบ่เบิ่งตั้งหนาเจ้าของให้หน่อยย่ายป๊าดบอกว่าเบิ่งสังขารเจ้าของเนาะแม่เขาอ้วนก็ว่าเขาคืออึงบัดแท้เจ้าของจะจอยยังเหี่ยวนั่นคือว่าคือเขียดเนพนะพี่น้องเลิศบ่ล่ะโอ้ย ยายจะเป็นหยังหลายบ่เจ้ากินยาครบตามที่หมอสั่งบ่ยาย ถ้าบ่หายไปหาหมอเด้อค่ะ จังสิบ่ปัญหาเรื่องคนอื่นเขา แฟนคลับแต่ละคนคือแบบเลิศมากพี่น้องคะในการคอมเมนต์ในการแบบตอบกลับยายผู้นี้ไปเลย เออ แน่ใจนะคะว่านี่คือสมองคน เออ เป็นไงพี่น้องคะเลิศบ่ล่ะ จะบ่มีความสุขเหมือนยาล่ำดวนตีมนุษย์ยาย พี่น้อง ไม่ให้เกียรติคนอื่นก็อย่างว่าก็อย่าหวังว่าคนอื่นนั้นจะให้เกียรติคุณนะคะ ความสวยงามมันอยู่ที่ใจ อืมคำตอบของคนที่ทั้งชีวิตมีแต่ความทุกข์ คงไม่รู้รสชาติของความสุข อืมพี่น้องค่ะ ยิ่งอ่านยิ่งสะใจในแฟนคลับตอบกับยายคนนี้ แล้วมันก็มีแบบว่าเออเนี่ยคอมเมนต์อีกแล้ว เป็นคอมเมนต์แบบคำด่าพี่น้องคะว่าอีจุดจุดจุดอ่ะก็คือนี่แหละไปดูเองพี่น้องคะว่าอีหยังกันแล้วกันนั่นเองแล้วทีนี้ทางเจ้าของคลิป ออกมาคอมเมนต์เลยพี่น้องคะออกมาตอบกลับเลย บอกว่าข้อยบ่รู้ว่าเจ้าเป็นไผเด้อแต่ถ้าเว้านำคนบ่เป็นเว้านำคนบ่ดีนั่นก็อย่ามาเม้นอย่ามาเว้ามาหมาแบบนี้ เออ เดี๋ยวสิบ่ได้เฒ่าตายเพิ่นว่าพี่น้องคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคอมเมนต์แล้วรู้สึกชอบมากที่แฟนคลับ เอฟ ซี ออกไปตอบกับยายท่านนี้คือแบบใช้คำพูดแบบเรียบหรูดูแพงฟาดนิ่งๆแต่เจ็บ นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่แบบ อ่าไม่สมควรควรจะหมดได้แล้วสำหรับการที่คุณจะมาบูลลี่เขาจะมาหมดยุคแล้วสำหรับคุณที่คุณจะมาแบบ พูดให้คนอื่นเขาเสียหายนั่นเอง ถ้าคุณไม่ชอบหรือไม่อะไรเลื่อนผ่านไปจบๆบ่มีไผมาจ้างบ่มีไผมาบังคับให้เจ้าเอาเบิ่งคลิป อืมคันบ่มักก็ฟ้าวเลื่อนไปมันสามารถเลื่อนไปได้อยู่แม่นว่าสิให้เบิ่งจนจบนั่นเองนี่แหละก็อยากฝากไปด้วยนะคะสำหรับ คนที่มาคอมเมนต์หรือคนที่แบบว่าอย่าท่านนี้นั่นเองนี่แหละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะมาเป็นข่าวๆอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ